เละตุ้มเปะ มาเรสกาเผยตั้งใจเล่นแบบนี้ เชลซีแพ้ซิตี้ 4-2 สิงห์ไม่สู้ค่าเหนื่อยโอซิมเฮน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับอ่ะมาวันนี้โอ้ยแม่ง <laughs> กว่าจะตื่น จริงๆทำไลฟ์ไปแล้วนะทำไลฟ์หลังเกมไปแล้วใครไม่ดูเดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างบนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูแล้วชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมอ่ะมา ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่อ่ะ อย่างที่บอก ทำไลฟ์ไปแล้วอ่ะทีนี้มาพูดสั้นๆให้ฟังนะมาพูดสั้นๆให้ฟังก็ ตี 4:30เนาะเกมจบประมาณ 6:30 ประมาณนั้นแล้วก็มาไลฟ์ต่ออีกนะครับผมก็ แค่2นาทีแรก โดนจุดโทษเลยมึง <laughs> แม่งจะบ้าตายเนี่ยอ่ะ11ตัวจริง11ตัวจริงก็ จริงๆก็จะคล้ายๆนะคล้ายๆกับที่เจอกับคลับอเมริกานะต่างกันหน่อยก็ตรงที่วันนี้ดันกองกลางเยอะมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปว่าเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งนะก็โดนตั้งแต่นาทีที่2เลยนะครับผมเป็นจังหวะที่รีไวโควิลเนี่ยไปสกิดนะเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับผมแล้วก็เป็นจุดโทษนะแล้วก็เป็นฮาแลนด์เนี่ยยิงเข้าไป2ครั้งเลยนะครั้งแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นกิลิชมั้งถ้าจะไม่ผิดนะเข้ามาในเส้นก่อนนะครับผมแล้วก็ ฮาแลนด์ก็ยิงอีกครั้งหนึ่งนะสุดท้ายก็เข้าไปอยู่ดีนะครับผมตั้งแต่นาทีที่2เลยแล้วก็ในนาทีที่น่าจะนาทีที่5นะครับผมเป็นจังหวะที่ไกเซโดเนี่ยจ่ายบอลพลาดนะแล้วก็ไปเข้าทางฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็ซัดด้วยขวาเข้าไปนะครับผมแล้วก็ มาลากยาวมาจบครึ่งแรก 2-0 แล้วก็ครึ่งหลังมาเนี่ย ประมาณ50กว่าๆนะครับผมก็ออสการ์บ๊อบนะครับผมก็เลี้ยงผ่านเขาเรียกนะเลี้ยงจี้หารีไวโควิลแล้วก็ยิงเสาแรกอ่ะยิงเสาแรกแล้วก็วืดกันหมดนะครับผมทั้งโควิลทั้งโรเบิร์ตซานเชสนะแล้วก็พอออสการ์บ๊อบยิงเสร็จฮาแลนด์แม่งมาทำแฮตทริกได้อีกไอชิบหายนะครับผมก็จบเกมไปนะครับยังไม่จบโทษที <laughs> ผมแม่งเกือบเร็วก็เปลี่ยนครึ่งหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนสเตอร์ลิงกับมาดูเอเก้ลงมาเนาะแล้วก็เป็น2คนนี้นี่แหละที่ทำประตูได้นะครับผมราฮิมสเตอร์ลิงก็มาทำได้นะตีตื้นขึ้นมาเป็น 4-1 นะครับผมจากแอสซิสต์ของโนนี่มาดูเอเก้นะครับผมแล้วก็เป็นเนี่ยเอารูปมาปะวะ อ่ะแล้วก็เป็นจังหวะมาดูเอเก้นะนาทีที่ 89 นะครับผมมายิงลูกที่มายิงเขาเลยนะลูกปิดท้ายของเชลซีนะครับผมก็เป็นจังหวะที่อุโกชุกูสกัดบอลได้นะแล้วก็เป็นลาเวียเนี่ยเปิดยาวขึ้นมาแล้วก็เป็นไปเข้าทางของมาดูเอเก้มาดูเอเก้ก็เลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็ยิงผ่านตัวสกอตคาร์สันเข้าไปนะครับผมก็จบเกม4-2นะก็รายละเอียดต่างๆบอกไว้ในไลฟ์หลังเกมหมดแล้วใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะครับผมก็ อย่างนั้นต่อไปวันพุธนะตอน 6 โมงเช้านะครับผมจะเจอกับเรอัลมาดริดเนาะเป็นนัดต่อไปของเชลซีนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าผลงานจะเป็นยังไงต่อไปทีนี้เนี่ย เอาบทสัมภาษณ์ของเอนโซมาเลสกามาเล่าให้ฟังด้วยหลังเกมนะครับผมมาเลสกาพูดเรื่องนี้ว่ายังไงนะพูดยาวมากเลยนะครับผมเขาบอกว่า เชลซีเนี่ยมีอัตราการครองบอลอยู่ที่ 56% เลยนะตลอด 90 นาทีนะครับผมและจำนวนการยิงเนี่ยที่เท่ากับซิตี้เลยนะแล้วก็ตอนแต่อาจจะทำได้เพียง 2 ประตูเท่านั้นเองจากสเตอร์ลิงแล้วก็มาดูเอเก้นะครับผมมาเรสกาพูดเรื่องนี้ว่ายังไง เขาบอกว่า ผมไม่เดาในเรื่องนี้นะผมไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความคืบหน้าใน process ของเรานะครับผมความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอยู่แล้วนะ ผมเนี่ยรู้จักซิตี้มาหลายปีนะครับผมแม้แต่ในเกมกระชับมิตรเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะครองบอลน้อยกว่าทีมคู่แข่งนะไม่ชอบจะเสียโอกาสมากมายนะครับผมต้องพยายามใช้โอกาสให้ได้ดีที่สุดและพวกเขาเนี่ยชอบครองบอลให้ได้นานที่สุด ลองคิดถึงครึ่งแรกนะผมเนี่ยจำไม่ได้เลยนะว่าพวกเขาเนี่ยมีจังหวะส่งบอลกัน 6-7 ครั้งติดต่อกันเมื่อไหร่นะนั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมตอนที่เราไม่มีบอลนะ ในส่วนที่เราครองบอลเนี่ยเราก็มีช่วงที่ครองบอลได้นานๆเยอะๆเลยนะครับผมเราเนี่ยมีโอกาสที่ดีด้วยและผมคิดว่าเราเนี่ยการที่เรามีการครองบอลเนี่ยประมาณ 60% ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันไม่สำคัญนะว่ามันจะเป็นเกมกระชับมิตรนะและพวกเขาเนี่ยไม่ได้ส่งตัวหลักลงเล่นนะครับผมแต่ในเรื่องของการวิเคราะห์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยในเกมอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณเสีย2ประตูตั้งแต่เนิ่นๆมันไม่ดีอยู่แล้วนะ ทีนี้ก็พูดต่อไปนะเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่แปลกมากนะพูดตามตรงผมเนี่ยวางแผนแล้วผมคิดว่ามันเป็นแผนที่ดีนะในแง่ที่เราต้องการจะโจมตีนะครับผมแล้วก็ป้องกันด้วยครึ่งแรกเนี่ยเมื่อเราเสียนะครับผมเราเสีย2ประตูเลยตั้งแต่ยังไม่ถึง5นาทีแรกมันเป็นเกมที่แปลกมากๆนะเพราะคุณเนี่ยวางแผนไว้อย่างนึงนะครับผมและคุณเสีย2ประตูเนี่ยทิศทางของเกมแม่งเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย ผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับครึ่งแรกได้บ้างนะครับผมทีมของเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีบอลดีเลยมีสร้างโอกาสนะครับผมแล้วก็เราหาผู้เล่นที่เหมาะสมในพื้นที่ที่เหมาะสมด้วยผมคิดว่าเราเนี่ยขาดคุณภาพบางอย่างในพื้นที่สุดท้ายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในจังหวะการดวล1ต่อ1นะครับ มาเรสกายังพูดอีกนะว่าการที่ส่งเขาเรียกเปลี่ยนแผนการเล่นนิดนึงนะให้มาโลกุสโตนะครับผมไปเล่นด้านกว้างนะเปลี่ยนรูปไปเลยเปลี่ยนมาให้มาโลกุสโตไปเล่นด้านกว้างเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับผมแล้วก็ให้ดันสูงขึ้นไปนะแล้วก็ให้ คนนี้นะครับผมอย่างเอารูปมาปะวะ อย่างดิวส์เบอรี่ฮอลเนี่ยหุบเข้ามาเป็น invert midfield นะครับผมมันจะทำให้เชลซีของเราเนี่ยมีผู้เล่นในพื้นที่แดนกลางเนี่ยเป็นพิเศษมากขึ้นอีกหนึ่งคนนะแล้วก็จะให้มาเซกาเซโดแล้วก็โรเมโรลาเวียนะครับผมเล่นลึกลงมานะแล้วก็จะเป็นดูสเบอรี่ฮอลนะครับผมยืนคู่ค้ำแดนหน้านะครับผมกับเอนโซฟ r นันเดสนะเพื่อจะช่วยสนับสนุนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่เป็นกองหน้าแล้วก็มีไฮโลมูดิกที่เป็นปีกขวานะครับ มาเลสกาเนี่ยพูดเรื่องนี้นะครับผมเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยลองในสิ่งที่แตกต่างออกไปนะแทนที่จะมีฟูลแบ็กอยู่ข้างในเราเนี่ยรักษาโครงสร้างเดียวกันนะมันก็ไม่มากหน่อยครับเพราะว่ากุสโต้เนี่ยดันสูงขึ้นไปแล้วก็ให้ดูสเบอรี่ฮอลเนี่ยดันเข้ามาข้างในนะแน่นอนเราเนี่ยไม่ชอบความพ่ายแพ้นะแต่ในขณะเดียวกันนะครับผมจุดสนใจหลักของเราเนี่ยมันคือการที่ได้เห็นสิ่งต่างๆและพยายามเตรียมพร้อมสำหรับเกมอย่างเป็นทางการในช่วงต้นฤดูกาลนะ มีการพูดถึงนะครับผมจริงๆเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะมีการพูดถึงนะบอกว่าเอ้ยจังหวะที่เสียประตูเนี่ยด้วยพื้นที่ของสนามด้วยนะสภาพสนามด้วยนะเขาบอกเขามั่นใจว่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับผมเอนโซ มาเรสกาเนี่ยตอบรับในเรื่องนี้นะเขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยเมื่อเราพูดอะไรบางอย่างมันอาจจะดูเหมือนข้อแก้ตัวนะดังนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยอยากพูดประเด็นนี้เท่าไหร่แต่แน่นอนสนามเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้เราเล่นในแบบที่เราต้องการนะเพราะว่าบอลของเราเนี่ยต้องการความเร็วและสนามแบบนี้เนี่ยมันทำให้บอลของเราเนี่ยช้าลง ในตอนนี้เนี่ยเราต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆนะมากกว่าที่เราจะเสียประตูนะครับผมเราเนี่ยต้องเรียนรู้เมื่อว่าเวลาเราเสียประตูเนี่ยคุณจะไม่สามารถเสียอีกประตูนึงในอีก2นาทีต่อไปได้และในครึ่งหลังเนี่ยเราก็เสียเพิ่มในอีกไม่กี่นาทีต่อมาเราก็เสียอีกลูกหนึ่งเหมือนกันนี่เนี่ยคือสิ่งที่ผมเพิ่งพูดกับผู้เล่นของผมนะเป็นสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้เมื่อคุณเสียประตูมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องแข็งแกร่งขึ้นและไม่เสียเพิ่มอีก1ลูกติดกันนะ ในตอนนี้นะบางครั้งเนี่ยคุณต้องเข้าใจให้ดีขึ้นเล็กน้อยนะเมื่อเราเนี่ยเล่นจากแดนหลังเมื่อเราเนี่ยเล่นเข้าด้านในนะครับผมหรือเมื่อเราเนี่ยเล่นทางออกมาด้านนอกหลังจากที่ผ่านไป 2-3 สัปดาห์นะครับผมเนี่ยเป็นเรื่องปกติอย่างสมบูรณ์เลยถ้าไม่นับช่วงเวลาที่เราเสีย5นาทีแรกนั้นไปนะนอกนั้นเนี่ยเกมก็ดีเลยนะสำหรับผมนะครับผม อ่ะรวบทั้งหมดเลยก็คือตั้งใจเล่นแบบนี้อ่ะตั้งใจจะเล่นแผนนี้ให้แบ็คเนี่ยดันสูงให้แบ็คเนี่ยดันสูงแล้วก็เล่นด้านกว้างนะแล้วก็หุบดิวส์เบอรี่ฮอลเข้ามาแต่พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ work ว่ะเอาจริงๆนะตั้งใจเล่นแบบนี้เอาจริงๆลองไม่ตั้งใจมั้ง <laughs> ลองแบบไม่ตั้งใจมั้งไหมให้มันดูแบบ เอาจริงๆมันก็ พูดจริงๆพูดในไลฟ์หลังเกมไปหมดแล้วแหละมันก็ขัดใจนิดนึงเนาะถ้าสมมติว่าเล่นแบบนี้แล้วมัน work อ่ะก็เหมือนเอาจริงๆนะถ้าสมมุติว่า mindset ของมาเลสกาเป็นแบบนี้นะ แสดงว่าในช่วง pre-season นี้เราคาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะก็เหมือนมันลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆลองจนกว่าจะเจอที่ดีที่สุดแต่เอาจริงๆเนี่ย มันก็จริงไปวัดกันจริงๆก็คือตอนที่เปิดฤดูกาลไปแล้วนะผลงานจะเป็นยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นทรงที่ดีที่สุด ของทีมของมาเรสกาเลยด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะก็ เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าผลงานนะครับผมของมาเรสกาจะเป็นยังไงต่อไปกับอีก2นัดที่เหลือนะที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็อินเตอร์มิลานนะอ้าวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายกันนะกับที่ข่าวของคนนี้หน่อยวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นการพูดถึงจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมเขาบอกว่า วิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งชื่อในเกมที่นาโปลีเนี่ยนัดกระชับมิตรนะครับผมที่เจอกับกิโรนาเลยนะนาโปลีแล้วก็เอเย่นของโอซิมเฮมเนี่ยยังหาทางออกนะครับผมเพื่อให้นักเตะเนี่ยได้ย้ายทีมออกไปซึ่งคอนเต้เนี่ยชัดอยู่แล้วนะว่าต้องการแค่ลูกากูเท่านั้นนะครับ แล้วก็โรมาโน่เนี่ยเขาพูดเรื่องนี้นะบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้มีการเจรจาอะไรกับนาโปลีเรื่องของเงื่อนไขบังคับซื้อนะสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮมเพราะว่าราคาเนี่ยมันแพงเกินไป การที่เชลซีเนี่ยจะเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮมแบบถาวรเนี่ยนั่นน่ะหมายถึงว่าค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยที่มันเท่ากับตอนนี้นะที่ได้รับที่นาโปลีเนี่ยโอ้โหมันลองนึกภาพนะ ค่าเหนื่อยนะครับผมแล้วก็สัญญาอีก4ปีขึ้นไปบวกค่าตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนสำหรับสโมสรในเรื่องของกฎการเงินนะเนี่ยเป็นเหตุผลเดียวกันกับนิโก้วิลเลียมส์นะครับผมแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่เลยซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบกันทั้งหมดนะแต่ทั้งค่าตัวค่าเหนื่อยค่าเอเย่นเนี่ยมันมากเกินไป โอซิมเฮมเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะย้ายทีมแบบยืมตัวจนถึงตอนนี้นะถ้าไม่มีสโมสรไหนทำเรื่องเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยจะต้องรอดูนะว่าเชลซีเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ยังไงแต่ตอนนี้อย่างที่บอกนะเชลซียังไม่ได้รับอนุญาตให้ไฟเขียวคุยกับนักเตะนะครับผมทางเดียวเลยนะที่โอซิมเฮมจะเปลี่ยนใจออกมาแบบยืมตัวนะครับผมนั่นก็คือมีกฎบังคับซื้อขาดไปนะมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดเข้าไป อย่างที่รู้อยู่แล้ว วิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยไม่ต้องการจะกลับไปที่นาโปลีแล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยใครล่ะใครจะเป็นคนขี่ม้าขาวมาพาโอซิมเฮมออกไปนะตอนนี้เหมือนติดอยู่บนหอคอยด้วยเงื่อนไขที่ไม่มีเหตุผล <laughs> จะเป็นเพลงอยู่แล้วอ้าวก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงตอนนี้น่าจะติดเรื่องของแพ็กเกจอะไรต่างๆแล้วก็ค่าเหนื่อยอยู่แล้วนะแต่อย่างที่บอกจับตาดูดีๆนะว่าถ้าวันนี้ หรือพรุ่งนี้เนี่ยดีลของกาลาเกอร์เนี่ยมันจบลงและเชลซีเนี่ยได้ตังค์ขึ้นมาอาจจะเอามาเป็นเงินที่จะไปซื้อวิกเตอร์โอซิมเฮมก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันอ้าวเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะวันนี้ข่าวไม่เยอะมากและนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้อ้าวคิดเห็นไงข่าววันนี้นะครับผมมาเลสกาเผยตั้งใจแบบนี้บอกแล้วครั้งหน้าขอแบบไม่ตั้งใจ <laughs> ขอแบบไม่ตั้งใจแล้วกันนะอยากเห็นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ใครดูมั่งแพ้ 4-2 นะใครยังไม่ได้ดูไลฟ์หลังเกมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมแล้วก็คิดว่าไงสุดท้ายเราจะได้วิกเตอร์โอซิมเฮมหรือเปล่านะคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย